วันนี้ค่ะเราอยากจะให้คนเข้าใจเราในมุมแบบไหนเราอยากจะให้คนรู้จักเรายังไงค่ะมันคือเรื่องที่เราเล่าเพราะชีวิตเนี้ยคือการ tell the story ชีวิตคือการเล่าเรื่องนั่นเองอะ เราควรจะต้องเห็นภาพและกำหนดภาพที่เราเล่ามันตั้งแต่แรกเลย ถ้าเรามองไม่เห็นภาพนะคะเราคือใครฉันคือใครกันแน่บนโลกใบนี้แล้วใครล่ะจะเข้าใจบางคนดำเนินชีวิตไปวันๆไม่ได้กำหนด story มาตั้งแต่แรกถ้าเราไม่ได้กำหนด story มาตั้งแต่แรกอะค่ะเราจะไปถึงได้ยังไงคะการ tell the story เป็นพื้นฐานและเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยในการดำเนินชีวิตของเรานะ และการ tell the story นะคะต้องบอกว่าเป็นรูปแบบของการทำการตลาดเป็นรูปแบบของการทำ marketing ที่สูงที่สุดแล้วอะวันนี้ถ้าเราเล่าเรื่องได้ค่ะเราจะเอาอะไรก็ได้ถ้าเราเล่าเรื่องได้เราจะมีโอกาสทางธุรกิจของเราเยอะแยะมากมาย และถ้าเราเล่าเรื่องได้ค่ะเราจะประสบความสำเร็จได้ในแบบที่เราต้องการสิ่งที่สำคัญคือเราได้วางรูปแบบในชีวิตของเราที่เราจะเล่าเรื่องหรือยังคะ วางรูปแบบนั้นซะวันนี้คุณอยากจะเป็นใครวันนี้คุณอยากจะไปไหนวันที่คุณประสบความสำเร็จคุณจะอยู่ที่ตรงไหนในความสำเร็จของคุณ คุณจะให้คนเรียกคุณว่าอะไรในวันที่คุณประสบความสำเร็จคุณจะให้คนเล่าเรื่องราวของคุณว่าอะไรในวันที่คุณประสบความสำเร็จเราเป็นในแบบที่เราเล่าเราคือสตอรี่ของเราในชีวิตของเราค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกันเอ๋อภัยลักษณ์